ย่าอุไรวรรณน็อตวิศรุตไปเยี่ยมหลานสาวคนที่ 11 ของตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีแพทริเซียกู๊ดคลอดทายาทคนแรกโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพูโดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่โดยทางด้านแพทริเซียกู๊ดได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Welcome to the world Alicia our sweet baby girl born on the 16th of June at 38 week บวก2 day we are so grateful to hold you heavenly in our arm น้องเอลิเซียมาแล้วค่ะทุกคนนนปะปาตั้งชื่อให้คล้องจองกับมามีเลยหนูเกิดวันที่ 16.06.66 ทำน้ำหนักได้ 3,160 กรัม แล้วตอนนี้หนูกินเก่งนอนเก่งสุดๆเลยค่ะ ล่าสุดทางด้านนกนภาวิไลพี่สาวคนโตของตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ คุณย่าอุไรวรรณน็อตวิศรุตไปเยี่ยมหลานสาวคนที่ 11 ของตระกูล โดยต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆด้านนกนภาวิไลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า มาแล้วน้องอาลิเซียหลานสาวป้านกน่าเอ็นดูที่สุดลุ้นกันทั้งบ้านน่าแอบคล้ายป้านกเนอะป้าแอบคิดเองแต่แก้มได้แม่แพทมาเต็มเต็มยินดีกับป้าป้าโนดหมามีแพทด้วยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาบิยาลิเซีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กหญิงอารมณ์ดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ้มตลอดเวลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลี้ยงง่ายๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโตไวๆนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลานคนที่ 11 ของย่าอุไรววร